พาเข้าป่าอีกแล้วค่ะมื้อนี้ อันเห็ดเท่าตะได เห็ดเท่าตะไดซ้ำนี่ล่ะค่ะ เมื่อยย่างล่ะเก็บโบแบกันก่อนบัดที่นี่นะ พัก ถ้ากันได้คนละ ยุมคนละยุมคนละเคิงคนละเคิงก็ว่ากันไป อัน ย่างหาเก็บโบแบก่อนค่ะ หาเก็บโบแบอ่ะแม่ปู เห็นบ่ค่ะ อยู่ใต้ใบจังซี่นะ มื้อนี้พามาเก็บอัน หมากบลูเบอร์รี่นำเด้อค่ะเด้อ ปุ่นเซียนเพิ่น นั่นนั่นนั่นพี่ให้ดูอุปกรณ์สอยสิ นี่คืออันอุปกรณ์การตัก หมากไม้เด้อค่ะ สอยรวบไปเลยรวบไปเลยแล้วค่อยไปร่อนเอาทีหลังเก็บเศษขยะออกทีหลังนะคะมันก็ได้ทีละหลาย แต่ว่าแม่ปูเก็บมือเอาค่ะสิเพราะว่าเอาไว้ ให้ลูกกิน คร้านไปเก็บอัน เศษขยะมันออกอีกอะค่ะ ไปฮอดก็ได้กินโลดยามมื้อเช้า นางเพชรสี่เพิ่นก็กินกับนมบ่ซั้นก็สิหมดตั้งแต่อันเอาไปนี่ล่ะค่ะพากันกินเล่น เยอะไหม แม่ปูก็สิเลือกเก็บ เก็บแต่หน่วยใหญ่ๆมันน่ะค่ะ เก็บหน่วยใหญ่ๆ ฝนก็ตกค่ำฝนตกรินน้อยๆ แต่ก็บ่ทันได้พอเปียกดอกค่ะก็พอ ซุ่มๆเย็นๆพอบ่ร้อนนี่ล่ะ เก็บมือนี่มันสิได้งามค่ะหน่วยมันสิบ่ค่อยช้ำปานใดและบ่ค่อยแตกปานใดค่ะ แต่ว่าอาจจะช้าแน่ นี่ล่ะค่ะอันที่ว่าอันซุมมันคณะคนไทยเฮามาพากันมาเก็บอ่ะเขาเจ้าก็สิไปไกล นั่งรถตู้หรือว่ารถกระบะรถหยังก็ว่ากันไปแล้วแต่เขาเจ้าจัดเตรียมไว้ให้ทางอยู่นี่นะ อันเขาเจ้าก็สิไปทีละ 4-5 คนเป็นรถหนึ่งจะไปไกลเดินทางมาเขาเจ้าก็ไปตัก เอาถาดเอาหยังขึ้นรถไปนำอุปกรณ์การตักเขาเจ้าก็เพียบพร้อมห่อข้าวไปพร้อม นะคะ อันนี้ค่ะแม่ปูเก็บนี่เขาขายอยู่ในห้างนี่ก็ประมาณ 30-40 โครนนะคะ ต่อลิตรประมาณต่อลิตรหนึ่ง เออ เดิน move เลยใช่ไหม เออเอาตักสักหน่อยนึงไหมโบแบะ เออเดี๋ยวปูเก็บให้เต็มนี่ก่อนแป๊บนึง
ไม่กลัวแน่
มื้อนี้ก็พากันมาป่าใกล้ๆบ้านค่ะ เพราะว่าบ่ได้มีคนรับส่งปานใด เพราะว่าอีกอย่างหนึ่ง 4 โมงแลงก็ต้องไปรับเด็กน้อยจากโรงเรียน ก็เลยมื้อนี้แม่ปูโดดเรียนค่ะ บ่ไปฮอดโรงเรียนเจ้าของ มาเข้าป่า <laughs> ป่ามันก็สิจั่งซี้พุ้นน่ะ หน่วยดำๆ ป่า
ดำยังไง สีม่วง
เออ สีม่วง เออ เอิ้นดำไว้ก่อน มันค่อยว่าไง แม่ปูก็สิหาเลือกแต่กอที่หน่วยมันใหญ่ๆ แต่ก็เก็บให้ลูก ไอ้ปั๊บนี่ก็สิกินจนปากดำหมดละติ เก็บมือซ้าจักหน่อยนะคะ คันใส่อันแนวตักคืออันพี่ทิพย์ลาวตักนั่น สาวแป๊บเดียวนะคะ ก็ได้หลายละ ชั่วโมงละครึ่ง ชั่วโมงละถังครึ่ง สาว บ่ถึงสักสองถังซ้ำนะ ชั่วโมงหนึ่ง บ้านเฮามันคือแพงหลายแท้ค่ะล่ะ หน่วยบลูเบอร์รี่นี่ แถมได้กินแต่ผงมันอีกต่างหาก อันเนี้ยเพียวๆเลย 100% เลย เก็บ อันนี้กอนี้ลูกใหญ่
ทำไมวันนี้เซียนไม่มีแรงเลย เซียนเครียดทางบ้านมากเกิน
ลืมกินยา
กินเยอะ
เซียนเมื่อยค่ะมื้อนี้ เซียนย่างป่าบ่ไหวแล้วค่ะ
เซียนแก่
ไอ้เจนหาเก็บกิน เดี๋ยวเพิ่นสิท้องเหี่ยบัดทีนี้ กินหมากลิงง่อนดิบ
เก็บบักลิงง่อนเนี่ยมันตักบักบัวแบให้ข่อย
เอาติ อันเวลาไปนำกันหลายๆคน เวลาตักบัวแบนี่ม่วนๆนี่ค่ะ สาวหน้าสาวหลังสาวลัดกันไป ปานดำนาล่ะค่ะ ปานปักกาเลย ลัดหน้าลัดหลังกัน ก็สิย้ายมาหม่องหน่วยใหญ่ๆจ้ะ ปกติ
ตั้งตรงนั้นมันก็ย้ายไปตรงนู้นก็ใหญ่ ย้ายไปตรงไหนมันก็ใหญ่
<laughs> ปกติก็สิเก็บสองมือนี่แหละค่ะ แต่ว่ามือหนึ่งถืออุปกรณ์ อุปกรณ์การถ่ายภาพอยู่ก็เลยได้
ทีหลังใส่หน้าผาก
มาสิได้มันกล้องคืออัน กล้องคืออันตะเกียงอันไต้กบมันไคเลย บ่ทันได้เซียนปานนั้น บ่ได้เต็มกระปุกนี่ก็ให้
เดี๋ยวยายทิพย์จะลง
เด็กน้อย
เดี๋ยวมาดามทิพย์จะลงมือทำขนมหวานทำขนมกิน
นั่น หูยินบ่ค่ะ นี่สิได้เริ่มเฮ็ด บ่ อันนี้เราตักแป๊บเดียวนี่ นี่คันใส่อุปกรณ์การตักมันก็สิได้ประมาณ มันก็สิประมาณจังซี่ล่ะค่ะ ก็สิมีเศษใบ ห้วย มันหยังล่ะเจน อันมีใบมีหยัง เฮาค่อยไปเก็บไปร่อนเอาค่ะ มันก็จะมีถาดร่อนอยู่
ฉันมีเครื่องร่อน
เออ คันมันหลายๆ เฮาก็ใส่เครื่องร่อน คันมันน้อยเฮาก็ร่อนมือเอา
โยนมามั่งก็ได้นะ
ฮะ เดี๋ยวมื้อใดแม่ปูอันว่างๆ ว่างคักก่อน แล้วค่อยสิใส่อันอุปกรณ์สอย สอยมันแล้วไปเฮ็ดอันแยม แล้วก็หรืออันเฮ็ดแยมก็เฮ็ดน้ำมันนะคะ น้ำโบแบ น้ำบลูเบอร์รี่นี่ บ้านนี้เขาเอิ้นโบแบเนาะ อันภาษาอันบ้านเฮา ภาษาอังกฤษเขาเจ้าก็เอิ้นบลูเบอร์รี่อะค่ะ เดี๋ยวสิได้อัน มื้อใดว่างๆ สิได้เก็บจักถังสองถัง เอาไปเฮ็ดแยม คณะหนึ่งเจ้าเก็บอยู่ทางพุ้น อันนี้พากันเก็บอยู่ เห็นบ่ค่ะ ถนนข้างทางอยู่ บ่ได้ไปไกลกันมื้อนี้ พากันหากินแถวข้างทางค่ะ บ่เป็นตาย้านปานใดป่า เพราะว่ามันอยู่ใกล้ถนน รถแล่นไปแล่นมา คนก็สัญจรอยู่ค่ะ